สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในช่อง ELEPHANT WORLD นะครับ วันนี้ คุณพ่อของผมนะครับ ให้เอาพ่อใหญ่ศรีไทยนะครับ ไปผูกไว้ในป่านะครับ เพราะว่าช่วงนี้อาหารขาดแคลนนะครับ ไม่ค่อยมีอาหารครับ เอาไปผูกไว้ในป่านะครับ
ไกลไหมครับ
ประมาณสองกิโลครับ
อ่าไปเลยครับผม
เบน
อ่าเดี๋ยวเราตามไปดูครับผมวันนี้
เบน เบน
ให้ลูกชายขึ้นขี่ พาพ่อใหญ่ไปล่ามที่ป่านะครับ เปลี่ยนบรรยากาศ ได้ไปกินอาหารหลากหลายบ้างนะครับผม
เรือเบน เบนเบน
ช่วงนี้อาหารช้างก็ขาดแคลนนะครับผม
เบน
อ่ะตึ๊ดอยู่เลยละพอเตอะ
เรือ
ไปรีบไปรีบไปได้กินข้างหน้าหนุนอย่าให้กินข้างทาง ไปกิน ไปกินข้างหน้าเลยดีกว่าตรงที่เราจะเอาไปอ่ะ
เรือ
หญ้าเยอะ
เรือ
เออไปแล้วครับผม ไปกินกอไผ่กินรากไม้ในป่านะครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับขี่ไปเลยป่าข้างหน้านู่นแหละ มีกอไผ่เยอะอาจารย์ในที่กระเออ
ว้า
ฮอบฮอบฮอบแสงตะวันยามเช้านะครับ วันนี้ พอเฮ้ยกันไงเยอะ ฮอบเท้าฮอบเยอะเยอะเพื่อจ้ามาเนี่ย
เอ็น เฮ้ เฮ้ เอา
อ่านะครับตอนนี้เราก็เดิน เดินทางมาถึง ป่าแล้วนะครับผมแต่ว่ายังมองหาที่มัดจะไม่เจอนะครับ อ่ะขี่ไม้เลยครับ
เฮ้ เป็น เป็น เป็นเป็นเป็น เป็น เฮ้ เฮ้
กำลังจะมองหากอไผ่นะครับผม
แถวนี้เป็นป่าหลวงเหรอครับ
ครับ
เป็น เป็นเฮ้ เฮ้
อ่าขี่ไปเลยครับแอบขวาไปเลย อ่าขี่ไปเลยครับเออ ไปข้างหน้านู่นเลยครับ ตอนนี้เรากำลังมองหาตำแหน่ง มัดช้างพ่อใหญ่อยู่นะครับว่าจะเอาตรงไหนดีครับ ไปเลยครับฟูจิ เฮือเท่าเฮือเย้
เฮ้
จะมีแต่ป่าครับข้างในนี้ ต้องให้มีกอไผ่มีอะไรด้วยนะครับ
มีที่มัดนะครับ
แต่ว่ายังไม่เจอนะครับผม ฝั่งทางนี้นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับพาช้างมากิน ข้างนอกนะครับผม ก็จะได้กินรากไม้นะครับเป็นสมุนไพรด้วยนะครับ วันนี้เราจะมัดโซยาว
มัดกันยาวๆนะครับนี้
Tu chị ép giang này là chị mà chuông này chứ chị ép ơi chị chị tu làอะไรจ้าล่ะ ปะบุญเตอะ
เฮ้อ เอ็น เฮ้อ
พอแล้วพอแล้วอันจ้าพอแล้ว
เฮ้อ เย้
เดินมาไกลนะครับวันนี้ ระยะทางก็เกือบสามกิโลนะครับ เดินไปเลยครับไปเลือกมัดเอาเลย ไปเลยครับ จุดหมายของเราก็จะอยู่ป่า ป่าป่านี้แหละครับผม ที่เราจะมัดช้างกันนะครับ ตอนเย็นเราก็จะเอากลับนะครับ มาดูทำเลมัดช้าง ว่าตรงไหนจะเหมาะดีครับ เออเออเกาะโอ้น้ำ
เฮ้อ
น้ำเกาะเท้าครับผม เอาขี่ไปตรงร่มไม้นั่นก่อนเดี๋ยวมองหาก่อน ร่มไม้ข้างหน้านะ เอาตรงไหนดี พ่อใหญ่อึอยู่ครับ อ่ะเสร็จหรือยัง อ่ะขี่มาเอาตรงนี้เลยนี่ ขี่มาเอาตรงนี้นี่ อ่ะ อึพร้อมเยี่ยวพร้อมเอา เดินมาไกลครับได้กิน ของป่าแล้ววันนี้พ่อใหญ่ กินพืช กิน ต้นไม้รากไม้นะครับถอนกินช้างธรรมชาติของเขานะครับผม
เก็บยังพ่อใหญ่
เสร็จแล้วเดินมาเลยครับ
เนี่ย
เดินมาซอยนี้เลยครับเอาซอยนี้นี่
ไหนครับ
นี่เอาตรงนี้โล่งๆนี่ได้กินดึงถอนกิน
เข้าซอยนี้นะครับ
ครับผมรากไม้กินอะไรครับ
ไหนพ่อใหญ่
ตรงนี้เหมาะเลยแหละ เออ
เล่น เพื่อ
อ่า เห็นไหมนั่นช้างเออจอดกินตรงนั้นเลยก่อน
ไม่กิน
เออ
ครับ
อ่ะจอดตรงนี้แหละ นี่แหละครับเราจะเอาตรงนี้ครับผมอ่าจอดตรงนั้นแหละ
เอา
ก็จะมัดต้นไม้ใหญ่นี่แหละครับ
เอา
อ่า ให้ช้างได้ดึงกิน เนี่ยครับสมุนไพรเห็นไหมครับช้างเขารู้ครับ เขาก็จะดึงกินแล้วครับเห็นไหมครับ วันนี้มันจะเป็นสมุนไพรอย่างดีครับผม เป็นรากไม้นะครับที่ช้างสามารถกินได้ ปกติเราจะกินแต่หญ้านะครับวันนี้มาเปลี่ยนอาหารอ่าอยู่ตรงนั้นเลยครับ
เอา
เดี๋ยวเราจะได้มัดช้างกันครับผม
ไม่ยอมกินอีกพ่อใหญ่
กินแล้วกินรากไม้กินอะไรอ่ะโอเค อ่ะจิ เดี๋ยวเรามัดช้างตรงนี้ก่อนเอาลาท่านผู้ชมเร็ว
ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมจุงกะบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ